เราเข้าสู่โหมดเลือกตั้งนะคะ แปด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันที่จะมีการเลือกตั้ง จะทำโครงการอะไรหาเสียงเรื่องไหนเนี่ยจะต้องบอกที่มาและความคุ้มค่า
ถ้าทำได้โอเคครับกกตก็ไม่ใช่เป็นเสือกระดาษ
อาจารย์คิดว่าคราวนี้จะได้เห็นน้ำยาของกกต
คือเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำยาจริงๆ <laughs> เฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะ
อืม
เรื่องอื่นมีน้ำยาหรือเปล่าไม่รู้นะ คุณก็ขออาจารย์ทางเศรษฐศาสตร์ดิจากมหาลัยต่างๆ ตั้งเป็นทีมวิเคราะห์ เอ่อทำให้เสร็จภายในสิบวัน แล้วก็ชี้ให้ชัดเลยครับว่านโยบายอันไหนเนี่ยมันเป็นนโยบายประชานิยม ซึ่งทำแล้วจะก่อให้เกิดผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ห้ามเลยครับ ประกาศห้ามทันทีครับว่านโยบายนี้ไม่สามารถใช้ในการหาเสียงได้รู้จักคิดเชิงรุกบ้าง
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีหลายเรื่องออกมาแล้วนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์อืม
นะเช่นบอกว่าถ้าคุณเป็นคนสูงอายุนี่คุณไม่ต้องใช้หนี้ แล้วคุณจะใช้เงินจากแหล่งไหนในการที่จะยกหนี้ ต่อไปคนก็ไม่สนใจแล้วครับ ที่จะประหยัดอดออม ไม่สร้างหนี้สร้างสิน ก็คิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็มาใช้หนี้ให้
เดี๋ยวรัฐบาลมาใช้คืนให้ บางคนก็บอกว่าอูมาจากสวสีน้ำเงินจะกลายเป็นกกตสีน้ำเงินไม่น่ากติกานะคะที่ออกแบบมาเนี่ยจริงๆมันออกแบบมาดีมากนะคะแล้วก็ถูกกำหนดเอาไว้นะในกฎหมายรู้สึกจะเป็นกฎหมายพรรคการเมืองนะคะก็กำหนดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะมาตราห้าสิบเจ็ดนะกำหนดเอาไว้ว่าพรรคการเมืองคุณไปหาเสียงใดๆเนี่ยจะต้องนะคะกำหนดเลยว่างบประมาณที่คุณจะใช้คุณจะเอามาจากไหนความคุ้มค่าในการที่จัดทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีหรือเปล่านะเราจะจำกันได้เนาะตอนนั้นที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะตอนนั้นเนี่ยฉันจำได้เลยว่าพอเขาทำเรื่องนี้แล้วมีการยื่นนะตัวเอกสารนะโครงการอธิบายไปว่าเอ้ยความคุ้มค่าอยู่ตรงไหนงบประมาณจะเอามาจากที่ไหนเนี่ยค่ะเราก็เข้าไปดูนะไอ้ตัวเนี้ยเขาจะบอกเลยนะคะว่าเขาจะไม่ใช้เงินกู้ตอนนั้นนะบอกว่าจะไม่ใช้เงินกู้แต่สุดท้ายค่ะเกิดอะไรขึ้น พอพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลนะคะมันก็จะมีนะในประเด็นที่บอกว่าไม่ได้ทำตามที่เหมือนกับว่าตรงตามปกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบอกว่าจะกู้เงิน ห้าจุดหก แสนล้านเพื่อมาทำโครงการจำได้ใช่ไหมคะพอถูกท้วงติงหนักๆเนี่ยปรากฏว่าอ่ะก็ไม่ได้ไปกู้เงินแล้วเนี่ยทีนี้ไอ้ตัวกติกาเนี่ยมันก็ถูกมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งโดยมีการประกาศราชกิจจาไปเมื่อสองวันที่ผ่านมานะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยนะคะกับทางรองศาสตราจารย์ดรสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตค่ะว่ามาคราวนี้เนี่ยกกตจะเข้มได้จริงหรือเปล่าจะมีน้ำยานะคะในการที่จะทำให้การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมได้มากน้อยแค่ไหน
คือเดิมนี่นะครับพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเวลาหาเสียง ก็จะแข่งขันกันในการออกนโยบายประชานิยมกันนะครับเขาเรียกว่าลดแลกแจกแถม แล้วก็เกทับรับแหลก คือหมายความว่า เสนอนโยบายต่างๆออกมาเนี่ย ที่จะทำให้เป็น ประโยชน์แก่ประชาชน แล้วก็แข่งขันกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย อาจจะบอกว่าเริ่มต้นบอกว่าให้เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อย
อืม
อีกพรรคหนึ่งอาจจะบอกว่า พันหนึ่งอีกพรรคบอก สองพัน อีกพรรคบอก สามพัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นลักษณะของการที่ว่าต่างคนก็ต่างพูดอะไรก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้คะแนนเสียงมามากๆนะครับ
อืม
ถ้าประชาชนเชื่อนะครับแล้วก็เลือกตามนะครับก็จะได้คะแนนเสียงมา นโยบายนโยบายแบบนี้เนี่ย นอกเหนือจากบางทีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ถึงเวลาถ้าหากว่านำไปปฏิบัติจริงเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสีย ต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับว่าเราไม่อยู่ในฐานะที่จะสามารถจ่ายเงินมากขนาดนั้นได้นะครับเพราะเรามีภาระผูกพันทางด้านงบประมาณนะครับว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ย
อืม
งบที่เป็นงบประจำเนี่ยมัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ งบลงทุนก็มีถึงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอไปใช้จ่ายในรายการต่างๆเนี่ยก็จะต้องไปกวาดเงินมาต่างๆมากมายทีเดียว
อืม
ยกตัวอย่างเช่นกรณีซึ่งเราพูดถึงที่บอกว่าจะให้คนละหมื่นบาทเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็หยุดชะงักกันเป็นปีๆนะเพราะว่าไม่สามารถหาแหล่งเงินที่จะมาจ่ายให้แก่ทางประชาชนได้
อืม
นะครับ ที่สัญญาบอกจะให้หมื่นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกก็ไปบอกว่าจะขอเงิน จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรรัฐวิสาหกิจอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับจะไปกู้เงินก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องเอาจากงบประมาณประจำปีก็ต้องแบ่งกันไปไม่สามารถหาได้ในหนึ่งปีงบประมาณก็ค่อยๆทยอยทำไป
อืม
แบ่งเป็นเฟสไปสิเฟสแรกอาจจะเป็นคนเปราะบางก่อนเฟสที่สองเป็นคนกลุ่มสูงอายุ กลุ่มที่สามยังไม่ทันทำเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของตัวกฎหมายตัวรัฐธรรมนูญเนี่ย ผู้ร่างเนี่ยจึงมีเจตนาว่า เออไม่ต้องการให้พรรคการเมืองหรือนักการเมืองเนี่ยไปแข่งขันกันในเชิงของการเสนอนโยบายประชานิยมนะครับก็เลยกำหนดข้อกำหนดครับว่า ถ้าคุณจะพูดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยพูดได้ แต่คุณต้องบอกว่าใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีแหล่งที่มาของงบประมาณจากแหล่งไหนอย่างไร แล้วก็ก่อให้เกิดผลผลกระทบต่อเศรษฐกิจมีข้อดีข้อเสียต่างๆอย่างไรบ้างต้องประเมินมาให้ครบ
อืม
ตอนนี้กลไกในทางปฏิบัติเนี่ย เขาก็เขียนละทำละแล้วก็ส่งกกต.แต่กกต.ก็ รับมาเฉยๆนะครับไม่ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่ามันจะก่อให้เกิดผลเสียจริงไม่จริงอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของกกต.เองครับว่า
อืม
แค่จัดการเลือกตั้งพี่แกก็ทำแทบไม่ไหวแล้วตอนนี้จะต้องมาวิเคราะห์นโยบายประชานิยมเนี่ย พี่แกจะเอาใครที่ไหนมาทำล่ะครับ
อืม
นะขีดความสามารถก็ไม่มี เวลาก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าก็เท่ากับคล้ายๆปล่อยผ่านไปอะนะครับ บอกว่าให้ทำให้เขียนมา
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วถึงเขียนไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครตรวจสอบจริงนะครับว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้อย่างไรครับ
อืม สุดท้ายมันเลยกลายเป็นแค่พิธีกรรมหรือเปล่าอาจารย์คะ
ทำให้ครบเงื่อนไขตามกฎหมายนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างกรอบเวลาที่ให้ทำเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์นัก
อืม
คือตอนนี้เนี่ยเราไปกำหนดกรอบว่า
ยี่สิบวัน
ให้คุณส่งนะฮะ ยี่สิบ วันก่อนวันเลือกตั้ง
ค่ะ
คำถามคือไอ้มันมันต้องนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะนะ
อืม
นะป้ายหาเสียงบางคนเริ่มติดแล้วด้วยซ้ำตอนเนี้ย
อืม
นะขนาดท้องถิ่นยังไม่ระบุเลยนะครับว่าให้ติดตรงไหนเริ่มติดแล้ว นโยบายต่างๆของพรรคเนี่ยเริ่มหลุดออกมาทางทางออนไลน์ทางสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเนี่ยว่าจะให้อย่างงู้นจะให้อย่างนี้นะจะปลดหนี้กันอย่างงู้นอย่างนี้นะออกมาหมดแล้ว
อืม
แล้วถามว่าแล้วไปรอ ยี่สิบ วันสุดท้ายค่อยส่งกกต.เนี่ย
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะที่พูดไปล่ะมันก็ได้คะแนนเสียงได้ความนิยมใช่ไหมครับแล้วเมื่อส่งกกต.แล้วเนี่ยกกต.ช่วยตอบหน่อยครับ ว่าท่านจะตรวจให้เสร็จ นะฮะแล้วก็ให้ความเห็นชอบภายในกี่วัน
อืม
เช่นสมมตินะครับเอาละยี่สิบวันก่อนวันเลือกตั้ง นะส่งมาตามนั้นไปไม่ต้องไปแก้ไขประกาศ แต่กกต.รับปากได้ไหมว่าท่านจะตรวจให้เสร็จภายในผมให้ครึ่งหนึ่งเลยสิบวันก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็ประกาศมาว่านโยบายเรื่องใด ที่ไม่สามารถใช้ในการหาเสียงได้
อืม
ของพรรคการเมืองต่างๆ ถ้าทำได้โอเคครับมันก็จะไม่ใช่เป็นเสือกระดาษ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่ว่ามีมาตรการขึ้นมาแล้วก็เป็นเพียงแค่พิธีกรรม
อืม
แล้วก็ใครต่อใครก็อยากจะทำอะไรก็ทำไปกกต.เองก็ส่งส่งไปนะครับแล้วท้ายสุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
คือมันมีกรอบกติกามันมีเหตุผลของการที่จะดำเนินการในเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วมันก็เป็นความเหมาะสมอะนะไม่ใช่ประเภทว่าพรรคการเมืองอยากพูดอะไรก็พูดไปนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้หรือถ้าทำได้ก็ก่อให้เกิดผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศ แทนที่เงินจะถูกเอาไปใช้ในการพัฒนา
อืม
ก็ถูกเอาเงินมาใช้ในการที่จะไปแจกจ่ายแก่ประชาชนนะครับมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อประเทศในอนาคตนั่นจุดเริ่มต้นดีแล้วครับ
อืม
อย่าไปว่าเขา แต่ว่าเราต้อง ช่วยกันเสริมครับว่า
ค่ะ
มันจะมีมาตรการอะไรที่ทำให้ สิ่งดังกล่าวเนี่ยมันสามารถเกิดผลในทางปฏิบัติได้อย่างแท้จริง
อืม
เช่นคุณบอกว่าให้ส่งยี่สิบวัน นะครับก่อนวันเลือกตั้ง ก็ไม่ใช่ส่งเฉยๆนะแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยผ่านไปทุกคนก็หาเสียงกันเต็มที่
ค่ะ อืม
กกต.เนี่ยระดมสรรพกำลังได้ไหมเอาใครต่อใครมาช่วยวิเคราะห์ได้ไหม
อืม
นะครับ น่าจะทำได้นะเพราะกกต.ช่วงเลือกตั้งเนี่ยสามารถขอความร่วมมือกับใครต่อใครได้คุณก็ขออาจารย์ทางเศรษฐศาสตร์ดิจากมหาลัยต่างๆสักยี่สิบคนสามสิบคนมาช่วยกัน
ค่ะ อืม
มีค่าตอบแทนให้เขาบ้างนะอย่าอย่าให้เขาทำฟรีนะและให้เขาช่วยกันในการที่จะตั้งเป็นทีมวิเคราะห์ เอ่อทำให้เสร็จภายในสิบวัน แล้วก็ชี้ให้ชัดเลยครับว่านโยบายอันไหนเนี่ยมันเป็นนโยบายประชานิยมซึ่งทำแล้วจะก่อให้เกิดผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็ห้ามเลยครับประกาศห้ามทันทีครับว่านโยบายนี้ไม่สามารถใช้ในการหาเสียงได้
อืม อืม
อย่างเงี้ยเราก็จะชื่นชมกกต.ครับว่าท่านทำอย่างจริงจังแต่ถ้าทำเป็นเพียงแค่พิธีให้ส่งมาส่งมาเสร็จก็เก็บไว้เข้าเข้าแฟ้มเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเอ่อพอหลังจากนั้นเอ่อพอมีปัญหาทุกคนก็มองอ่ะแล้วกกต.ทำไมไม่ตรวจล่ะ
อืม อืม
กกต.ก็จะพูดประโยคเดิมอ่ะเออผมไม่มีเวลาแล้วครับงานขนาดนี้ใครจะไปตรวจได้หมด
อืม
พรรคการเมืองมีเป็นร้อยพรรคอ่ะสมมุตินะ
ค่ะ
นะส่งมาเนี่ยมันเป็นพันนโยบายเอาที่ไหนเวลาที่ไหนไปตรวจ
อืม
ก็จะพูดแค่นั้นเองแก้ตัวไปวันๆ
อืม
นะครับเราก็หวังนะครับว่ากกต.จะได้ทำในสิ่งนี้ครับ
อืม คือที่ผ่านมาคนก็จะมองว่าเหมือนกกตไร้น้ำยา อาจารย์คิดว่าคราวนี้จะได้เห็นน้ำยาของกกตในการดำเนินการเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า
คือเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำยาจริงๆ เฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะ
อืม
เรื่องอื่นมีน้ำยาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
แต่เรื่องนี้เนี่ยเอ่อเหมือนกับเราไม่เคยที่จะมีกลไกในการตรวจสอบอย่างแท้จริงครับว่า
ค่ะ
มันเป็นอย่างไร เอาละสมมุตินะว่าคุณไม่สามารถหาความร่วมมือจากทางอาจารย์มหาลัยได้
อืม
นะคุณไม่มีตังค์เพียงพอที่ไปจ้างเขาไม่ได้เตรียมงบประมาณต่างๆเหล่านี้ไว้ ผมนึกถึงหน่วยงานราชการ
อืม
นะครับคุณมีกระทรวงการคลังไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
นะครับคุณขอความร่วมมือกับทาง
อืม
กระทรวงการคลัง นะอาจจะเป็นกรมเศรษฐกิจการคลังอะไรประมาณนี้สำนักนโยบายการคลังอะไรก็แล้วแต่นะชื่ออาจจะเรียกไม่ค่อยถูกต้องแต่เขามีหน่วยวิเคราะห์ หรืออาจจะมีสภาพัฒน์ใช่ไหมนะสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยซึ่งก็จะมีความรู้หรืออาจจะมี
อืม
ที ดี อาร์ ไอ ใช่ไหมซึ่งอาจจะมาช่วยกันได้
อืม
ที ดี อาร์ ไอ อาจจะต้องเสียตังค์แต่สภาพัฒน์ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
กระทรวงการคลังไม่ต้องเสียตังค์นะครับท่านก็เตรียมการตั้งแต่ตอนนี้สิครับแล้วก็ขอไม่ต้องขอด้วยซ้ำสั่งยังได้เลย
อืม
ถ้าเป็นหน่วยราชการต่างๆ ที ดี ไอ นี่สั่งไม่ได้นะนะนี่เป็นเอกชนนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยราชการต่างๆเนี่ยท่านสามารถจะขอความร่วมมือหรือแม้กระทั่งจะสั่ง
ค่ะ
ให้ช่วยกันดำเนินการในการวิเคราะห์
อืม
นโยบายของพรรคการเมืองแล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในกี่วันกี่วันก็ว่าไปเนี่ยทำได้เลยครับนะแล้วก็ต้องเชื่อใจเขานะครับว่าเขาจะมีผลของการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาเป็นกลางแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงครับ
อืม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพอเวลาเอ่อเขายื่นไปแล้วนะคะแล้วคนก็บอกบอกว่าไอ้ที่ยื่นไปเนี่ยไอ้ที่ทำเนี่ยมันไม่ตรงปกแล้วก็เลยมีคนไปยื่นกกตให้มีการสอบแต่สุดท้ายก็แบบว่าเรื่องทุกอย่างก็เงียบหายไปอันนี้ก็ยิ่งทำให้แบบเหมือนคนก็ไม่กลัวจะยื่นอะไรก็ยื่นไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้ทำอย่างที่ยื่นไว้ก็ได้
การไม่ทำเนี่ย
อืม
ยังยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะ
อืม
คือถ้ามันทำได้แล้วไม่ทำด้วยเกิดข้อจำกัดเช่นเอ่อเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่สามารถตัดสินใจนโยบายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ หรืออาจจะมีข้อจำกัดในเชิงของขั้นตอนวิธีการ หรือแม้กระทั่งตัวเงินงบประมาณที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนั้นๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องซึ่งสามารถที่จะชี้แจงแก้ตัวได้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าสิ่งที่เขียนไว้นะ มันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
และไม่มีการทักท้วงเนี่ย อันเนี้ยผมถือว่าไม่รู้จะมีกฎหมายข้อนี้ไว้ทำไม
อืม
นะครับ คือถ้ามันเป็นไปได้ ผ่านการตรวจสอบและเป็นไปได้
ค่ะ
แล้วถึงที่สุดเนี่ยพอไปถึงขั้นของการปฏิบัติแล้วเนี่ยมีข้อจำกัดเนี่ยไม่มีใครว่าอะไร
อืม
นะครับ ก็ถือว่าถ้าทำได้มันก็เป็นผลดี ถ้าทำได้มันก็เป็นนโยบายที่ดีที่เกิดประโยชน์
อืม
แต่อาจจะมีข้อจำกัดต่างๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งรับได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ตั้งแต่ต้น แล้วก็เอามาเป็นประเด็นในการหาเสียงนะครับ แล้วก็ทำให้ได้คะแนนเสียงมากมาย
อืม
และหลังจากนั้นพอมาเป็นรัฐบาล เรื่องนี้ไม่สมควรทำ ก็จะผลักดันให้ทำให้ได้
อืม
นะ หลับหูหลับตาแล้วครับ ไปหาเงินกวาดเงิน บังคับหน่วยราชการต่างๆให้ส่งเงินเข้ามา
ค่ะ
เอ่อ เพื่อที่จะทำให้ได้เนี่ย มันเกิดผลเสียมากกว่า
อืม
ผม ผมไม่มองว่าไม่ทำแล้วมีปัญหานะ ผมมองว่าถ้าทำสิ่งที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นปัญหามากกว่าครับ
อืม อืม ก็คือ เอ่อ ขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ที่ เอ่อ ถูกมองกันเยอะๆเลย ตอนนั้นก็คือเรื่อง Digital Wallet นี่แหละ หนึ่งหมื่น เนี่ย คือคนก็ท้วงติงมาตั้งแต่ต้นเลยอาจารย์นะคะ
อืม
บอกบอกว่าอันเนี้ยน่าจะทำไม่ได้นะ แต่ตอนพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าทำได้ ทำได้แน่ๆ แล้วก็ยื่นไปครั้งแรกก็บอกว่าที่มาของเงินจะไม่มาจากเงินกู้ แต่พอเข้าไปเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าจะกู้เงินตั้งมากกว่า ห้าแสนล้านบาท แล้วสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ก็ทำไปเฟสหนึ่งเฟสสอง แต่สุดท้ายดิจิทัลก็ยังไม่เกิด เพราะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายแจกได้แค่เงินสด ไอ้ลักษณะเนี่ยมันพอให้เราเห็นได้เป็นรูปธรรมจากปัญหาเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาไหมคะ
อันนี้ใช่เลย
อืม
คือมันเป็นนโยบายซึ่งไม่ควรเกิดตั้งแต่แรก
อืม
ไม่ควรใช้ในการหาเสียงตั้งแต่ต้น เนื่องจากว่าต้องดูแหล่งที่มาของเงินนะครับว่าคุณจะหาเงินเป็นหลายแสนล้านบาทจากไหนนะ จากงบประมาณประจำปีอย่างไรใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งตอนแรกเขาก็จะคุยว่าใช้งบประจำปี สามารถสับเปลี่ยนโยกย้ายงบประมาณ
อืม
เอ่อ ใช้จ่ายโดยประหยัด และทำระบบราชการให้ผอมลง ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นต่างๆ แล้วท้ายสุดตัดได้ไหม ก็ตัดไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเพราะนั้น
อืม
เอ่อ สิ่งที่เคยหาเสียงไว้บอกว่าจะเอามาจากงบประมาณประจำปีเนี่ย มันก็จะต้องมีการวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มต้นว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
อืม
นะครับ ตอนนั้นพอเขาถึงเข้ามาทำเนี่ย พอเข้ามาทำ พอใช้จากตรงนี้ไม่ได้ก็เสียเวลาไป หก เดือน แปด เดือนอุตส่าห์ไปปรับวงจรงบประมาณใหม่นะฮะ
อืม
เอ่อ ปรับให้ส่วนราชการเสนองบประมาณต่างๆเข้ามาใหม่ กะว่าจะทำให้แบ่งงบประมาณจากส่วนราชการต่างๆมาได้
อืม
ก็ทำไม่ได้
อืม
เสร็จแล้วก็จะไปกู้ เอ่อ กู้ก็กู้ไม่ได้ จะไปขอยืมรัฐวิสาหกิจก็ขอยืมไม่ได้
อืม
ท้ายที่สุดก็ต้องไปค่อยๆตั้งงบประมาณในแต่ละปีแต่ละปีไป ซึ่งก็ทำให้เกิดการเบียดบังงบประมาณแทนที่จะใช้จ่ายในเรื่องอื่นตามแผนงานต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ เอ่อ รายจ่ายของ ของรัฐบาลเนี่ยมาต้องมาใช้จ่ายในรายการต่างๆเหล่านี้
อืม
เพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นคือต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ช่วงของการหาเสียงครับว่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีหลายเรื่องออกมาแล้วนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์อืม
นะเช่นบอกว่าถ้าคุณเป็นคนสูงอายุนี่คุณไม่ต้องใช้หนี้
อืมเออ
นะฮะ
ใช่ เห็นข่าวอยู่อืม
เอ่ออะไรประมาณแบบนี้นะประโยควันนี้ผมพอใจนะเพราะผมเป็นผู้สูงอายุเดี๋ยวผมไปกู้เยอะๆเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องใช้หนี้
อ๋อ รู้สึกจะให้แสนหนึ่งหรือเปล่า
คือเป็นการพูด
แสนหนึ่งไหม
คือคือเป็นการพูดโดยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเลขของผู้สูงอายุที่มีหนี้เนี่ย
เท่าไหร่
ปัจจุบันมีเท่าไหร่
อืม
แล้วคุณจะใช้หนี้เนี่ยเพดานที่คุณจะให้คือเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมครับจะบอกแสนหนึ่งหรือไงก็แล้วแต่นะเพราะว่าตัวเลขแสนก็ใหญ่กว่าหมื่นอ่ะเดิมหมื่นก็ฮือฮาแล้วตอนนี้ยกตัวเลขขึ้นมาแสนหนึ่งเผื่อว่าจะฮือฮามากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณจะใช้เงินจากแหล่งไหนในการที่จะยกหนี้นะฮะและการยกหนี้ดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เกิดการขาดวินัยการเงินการการคลังหรือไม่ต่อไปคนก็ไม่สนใจแล้วครับนะฮะที่จะประหยัดอดออมไม่สร้างหนี้สร้างสิน
อืม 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 อืม
ก็คิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็มาใช้หนี้ให้
เดี๋ยวรัฐบาลมาใช้คืนให้
อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหรือแม้กระทั่งนโยบายเอ่ออันนี้ต้องก็ต้องวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นของทางพรรคก้าวไกลในอดีตเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงการให้บำนาญ
อืม อืม
ประชาชน สามพันบาทต่อเดือนใช่ไหมครับ
สามพัน ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย <laughs> แค่แค่เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเราก็แทบจะมีปัญหาว่าในอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายแล้ว
จะทำยังไง อืม
นะครับแต่ตอนนี้พออัพขึ้นไปเป็นตัวเลข สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนี่ยนะเอ่อจะเอาแหล่งจากเงินที่ไหนมา
อืม อืม
เอ่อจะพูดเพียงแค่ว่าก็เอ่ออะไรนะไปจัดการกับการทุจริตนะครับจัดซื้อจัดจ้างให้มันประหยัดมากขึ้น
แล้วก็ไปปรับลดงบทหารตอนนั้นที่เขา ที่เขาหาเสียงก็คือแบบเนี้ยไปปรับลดงบของกลาโหมอะไรทำนองแบบนี้
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ต้องบอกมาให้เห็นนะครับซึ่งถ้าคราวนี้มีนโยบายทำนองแบบนี้อีกเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นครับว่าแหล่งที่มาของงบประมาณจะมาจากทางไหนอันนี้เราพูดถึงทุกพรรคเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าสองพรรคการเมืองดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นพรรคใหญ่ที่มีการยกนโยบายที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ อืม
แล้วก็คนก็จดจำได้นะครับ
อืม
คราวที่แล้วของเพื่อไทยก็จะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตของทางพรรคก้าวไกลคราวนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบำนาญประชาชน
อืม
นะครับ สามพัน บาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แต่คราวนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เราไม่ทราบนะครับ
อืม
แต่ว่าก็เป็นเรื่องซึ่งก็สมควรแหละครับจะต้องมีการตรวจสอบ
อืม
ตั้งแต่การออกนโยบายออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเป็นไปได้นะฮะกกต.เนี่ยมีหน่วยที่จะไปมอนิเตอร์
อืม
ติดตามการหาเสียงหรือประเด็นนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองก่อนที่เขาจะถึงกรอบเวลา ยี่สิบ วันที่จะต้องส่งให้กับทางกกต.ก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
รู้จักคิดเชิงรุกบ้างนึกออกไหมฮะไม่ใช่ว่าเออฉันยังทำไม่ได้เลย
อืม
ฉันจะต้องรอเธอส่งมาก่อนและถ้าเธอส่งมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยฉันค่อยไปคิดขยับทำอีกทีหนึ่งว่าฉันจะทำอะไร ถ้าคุณมีหน่วยในการที่จะติดตาม ซึ่งมันไม่ยากหรอกครับ เพราะคุณก็มีโซเชียลอ่ะ คุณก็ติดตามได้ข่าวคราวต่างๆ
อืม
วันนี้พรรคนี้แถลงนโยบายต่างๆอะไรยังไงบ้าง คุณก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์พลางๆก่อน แล้วพอถึง
อืม
ยี่สิบ วันปั๊บ เวลาเขาส่งมานะครับ ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย คุณก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งทีมวิเคราะห์อะไรอีก คุณก็มีข้อมูลพร้อมที่จะบอกว่าไอ้เนี่ยผิดทำไม่ได้
อืม อืม
นะครับ ไม่เหมาะสมให้ยกนโยบายนี้ออกไปจากการหาเสียงด่วน
อืม
นะครับนะไม่เช่นนั้นกกตจะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไป
ปัญหาคือกกตจะกล้าทำหรือเปล่า ว่ากลัวว่าถ้าไปทำเดี๋ยวจะโดนกดดันจากบรรดาผู้สนับสนุนของพรรคการเมืองต่างๆอะไรเงี้ยอาจารย์มองว่าส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไหมที่อืม
กกตต้องไม่กลัว ต้องไม่กลัวฮะ ต้องไม่เกรงกลัว เอ่อ จะต้องไม่ทำงาน ไม่ ต้องไม่รู้สึกว่าถูกใครกดดันทั้งสิ้น
อืม
เพราะคุณเป็นคนกลางอ่ะ คุณเป็นกรรมการอ่ะ คุณจะไปกลัวว่าคนนี้ผู้เล่นจะไม่พอใจได้หรือ นะ ไม่ฉะนั้นนักฟุตบอลเวลาเตะกันเนี่ยก็กรรมการต้องเกรงใจดีไม่กล้าให้ใบเหลืองใบแดงสิครับ
อืม
นะ คุณก็ต้องตัดสินใจภายใต้พื้นฐานข้อมูลข้อเท็จจริง ใครทำผิดก็ต้องกล้าชักใบเหลือง กล้าชักใบแดง
อืม
ไม่ใช่ประเภทแหมเขาเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง เราให้ใบเหลืองเขาเดี๋ยวเราจะขัดแย้งกับเขานะ นะ หรือประชาชนจะด่าเรานะ ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณมีหลักการที่ถูกต้องเนี่ยไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไร
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์คะ คือในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย เอ่อ หลายคนก็มองว่านอกจากจะมีนโยบายหวือหวาแข่งกันเข้มข้น ยังจะมีอีกเรื่องนึงที่เข้มข้นมากกว่าก็คือเรื่องของการใช้เงิน เพราะว่ามันกลายเป็นสนามแข่งขัน เอ่อ ระหว่างสามพรรคการเมืองใหญ่ๆที่ตอนนี้ถูกพูดถึงนะคะ อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงคะ
ใช้เงิน ใช้เงินอย่างไรครับ
เช่นการซื้อเสียงจะสนั่นเลยอะไรทำนองแบบนี้
<laughs>
<laughs>
คือถ้าใช้เงินเพื่อการหาเสียงภายใต้กรอบของงบประมาณที่กกต.กำหนดเนี่ย
อืม
ว่าถ้าพรรคการเมืองใช้ได้ไม่เกิน สี่สิบสี่ ล้าน
ค่ะ
ผู้สมัครแต่ละคนใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งจุดเก้า ล้านเนี่ย ก็ทำไปไม่ว่าอะไรนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นกรอบที่กกต.กฎหมาย เอ่อ กำหนดไว้นะครับ เป็นกฎหมายแล้วก็สามารถทำได้ ก็ทำให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ เอ่อ ส่วนถ้าหากว่าจะไปใช้จ่ายเงินใต้ดินนะ เพื่อที่จะทำให้เกิดการชนะการเลือกตั้ง อันนั้นก็พึงระมัดระวังนะครับ ว่าเป็นการทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
เพราะว่าเป็นการซื้อเสียงเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายชัดเจนแล้วครับ นะ กกต.ก็สอดสายสายตาดูหน่อย อุตส่าห์มีผู้ตรวจการการเลือกตั้ง เมื่อวานก็จับฉลากกันแล้วใช่ไหม ว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนต่างๆ
ค่ะ
นะฮะ ก็ขอรายงานของผู้ตรวจการการเลือกตั้งที่ประเภทบอกว่ามีเหตุทุจริตบ้างเหอะ อย่ารายงานเพียงแค่ว่าเหตุการณ์ปกติ เหตุการณ์ปกติทุกวัน แล้วก็เซ็นรับเงินค่าตอบแทนเดือนละ ห้าหมื่น ไปอย่างเงี้ยคงไม่เหมาะนะครับ
อืม
ก็ฝากกกต.แหละครับว่าท่านต้องทำงานเชิงรุก แล้วก็ทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ไม่ใช่จัดการเลือกตั้งให้เสร็จ แต่จะต้องจัดการเลือกตั้งให้ดีด้วยครับ
อืม แล้วอาจารย์ประเมินไหมคะว่ามันจะใช้เงินดุจริงหรืออย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เขาบอกว่าโอ้โหอย่างน้อยเนี่ยบางเขตที่สู้กันดุดุเดือดเดือดเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เงิน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านมีบางคนพูดกันขนาดนั้นเลยอาจารย์
ไม่เชื่อ
อืม
ไม่คิดว่าขนาดนั้น
อืม
นะฮะแต่ถามว่ามีการใช้เงินไหมคิดว่าอาจจะมีนะครับ เอ่อส่วนที่จะไปถึงขนาดนั้นเนี่ยผมว่ามัน มันอาจจะเกินไปนะไม่ได้ไปไกลถึงขนาด เจ็ดสิบถึงร้อย
อืม
ล้านต่อเขต
ที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าคนเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยเห็นว่ามันมีการทุจริตแต่กลายเป็นว่ากกตเนี่ยแหละที่ไม่เห็นอาจารย์คะ
ครับใช่สิก็เราจะพูดประโยคนึงอยู่เรื่อยๆว่า
อืม
คนเขารู้เรื่องการซื้อเสียงการกันเอ่อกันทั้งประเทศ มีแต่คนกลุ่มเดียวที่ไม่รู้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง อันเนี้ยก็อย่าให้เสียงครามแบบนี้เกิดขึ้นในการเลือกตั้งคราวนี้อีกนะครับท่านอุตส่าห์เปลี่ยนชุดใหม่กับทั้งชุดแล้วนะแล้วก็ดูความตั้งใจท่านเนี่ยก็ดูตัวประธานดูตัวคนใหม่ต่างๆที่เข้ามาก็มีความตั้งใจในการทำงานสูงนะครับก็อย่าให้ประชาชนผิดหวังครับ
อิสระเรายังคาดหวังได้ใช่ไหมคะเพราะบางคนก็บอกว่าอูมาจากสวสีน้ำเงินจะกลายเป็นกกตสีน้ำเงินไม่น่าอะไรอย่างนี้อาจารย์คะ
เอออย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็ มันก็มาจากกระบวนการขั้นตอนที่เอ่อที่มันต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับเพราะว่า เอ่อตัวสววุฒิสภาเนี่ยก็ต้องให้ความเห็นชอบ ต่อ เอ่อต่อองค์กรอิสระต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็จะไปมองว่าสวมันสีนู้นสีนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปมองนะครับ ก็คิดว่าเราให้เกียรติท่านแล้วกันนะครับว่า
อืม
เอ่อท่านมาจากกระบวนการที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็ ก็ให้แง่คิดนะครับว่าไม่ว่าก่อนที่ท่านจะมาเนี่ย ท่านอาจจะไปขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากใครอะไรก็แล้วแต่นะฮะสมมตินะฮะถ้ามี
ค่ะ
แต่เมื่อท่านมาเป็นกรรมการการเลือกตั้งหรือมาทำหน้าที่ในองค์กรอิสระแล้วเนี่ยท่านต้องลืมหนี้บุญคุณทุกอย่าง
อืม
นะครับไม่ว่าใครจะช่วยอะไรท่านก็แล้วแต่เนี่ย ถือว่าขณะนี้ท่านมาทำงานเพื่อโดยตำแหน่งหน้าที่มีสิ่งที่รับผิดชอบแล้วนะครับเพราะว่าถ้าท่านทำงานตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็เป็นเกราะคุ้มกันท่าน แต่ถ้าท่านทำโดยประเภทว่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะปฏิบัติตนอย่างไม่เป็นกลางนะฮะวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยคนที่ช่วยเหลือท่านช่วยเหลือท่านไม่ได้หรอกครับท่านต้องช่วยตัวท่านเองแล้วก็ความเดือดร้อนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองด้วยดังนั้นก็ต้องคิดว่าวันนี้เนี่ยวันอดีตไม่เป็นไรนะใครจะช่วยเรารับปากอะไรเราสนับสนุนเราโหวตให้เรายังไงอันนั้นไม่เกี่ยว วันนี้เรามาเป็นกกตเรามาเป็นองค์กรอิสระแล้วเนี่ยเราทำงานของเราตามหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอันนี้ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็เกิดผลดีต่อประเทศมากที่สุดครับ